ข้ามเอง พุ่น ขึ้นไว้ทางพุ่น มาแม่นั่งกันสาระ อันนี้กระพวนอ่ะอ่ะมาเนี่ย มาเนี่ยข้ามเอง อ่ะอ่ะอ่ะ พุ่นไปแล้ว ก็ไปน้ำเขาละนั่งกันสาลาน ไปแล้ว ข้ามเองข้ามเอง อ่ะอ่ะอ่ะ มาเนี่ย มาดิข้ามเอง ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว มาแล้วค่ะมาแล้ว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  เอาตัวป่วนมาแล้ว เอาเอา ป่วนหัวหน้าแก้งฟ้าไปแล้วคุณ ไหนไหนไหน เอ๊ะเป็นอีหยังกับมองหันฮะ ฮะ คือมาคักแต่มองนั่นฮะ เป็นอะไรกันเนาะ อ่ะอ่ะอ่ะ สาระ ออกมาอย่างนี้ ไหนไหน ก็ ฮามิง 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 โอ้ดื้อคักดื้อแน่ ชอบแกล้ง ต้นไม้แม่มูลมืด น้องมานี่มานี่จ้ะ สาระ สาระ หาอย่างนี้หันออกมาอย่างนี้ ไปคุยต้นไม้ ที่เล่นเยอะแยะ ไหนไหน ยังบอกอีก มานี่คำเอง คำเอง คำเอง ดื้อก็มูนี่นั่งอันนี้ดื้อคักก็มู ดื้อสุดๆเลยจ้ะแกล้งเพื่อนก็ดีนะ เนี่ยตัวป่วน อืม ให้เล่นดีๆก็ไม่เล่นอ่ะย้วยกันไปแกนั่นย้วยไปนี่นั่นนั่น นั่นนั่นไปเล่นพักไพ่แม่ได้ป่ะนี่ อย่านะอย่าลงบอลน่ะนะเจ็บนะ อันนี้ก็จะเป็น ไอ้ ที่ปลูกต้นไม้นะคะ ก็เลยรกๆหน่อยตรงนั้นขุยมะพร้าวมั่งอะไรมั่ง ข้ามเอง มาดิ มาดิ ข้ามเอง ไปแล้วพี่น้อง เขาป้าผมแล้ว เหยียบต้นไม้ ทางคุณนี่แหละมาดิ <coughs> ไป ไล่ออกทางหนึ่งไปแก่หนึ่งค่ะพี่น้องเอ้ยมึนแห้งมึนแห้ง อันนั่งซื้อบื้อนี่ก็มึนคือกัน ว่าปากว่าเบานะคะนี่แต่ว่าเอาการนะจ๊ะ อันนั่งเมอรี เดี๋ยว ปิดไปก่อน ข้าเมง มาเนี่ย ข้าเมง อ่ะอ่ะอ่ะมาเร็วเร็วเร็ว ไปได้ยังล่ะนั่น ได้ยังนั่น ฮะ ได้อะไร ฮะ ข้าเมง เร็วเร็วเร็วข้าเมง เมอรี่มานี่ มานี่ ข้าเมง น้องซาร่าซาร่า ซาร่า สาวใบ สาวใบ ดื้อนะเจ้านี่ดื้อนะดื้อนะดื้อนะเอ้า คันแขวคันแขว มาแล้วมาแล้วมาแล้วไล่กันมาแล้วมาแล้ว เอาตัวป่วนมาแล้วตัวป่วนมาแล้ว เอาเอามานี่ อันนี้ก็ท้องนะจ๊ะ กำลังท้องอยู่จ้าสาวสวยจ้ะ สาวสวยคุณแม่ ห้าคุณแม่จ้ะกำลังท้องอยู่ปอมปอม เป็นนี่ก็สี่ตัว เพิ่งเอามาเลี้ยงค่ะ น้องได้สามเดือนกว่าจะสี่เดือนแล้ว ไซส์เดียวกัน ถ้าท้องก็จะ ไล่ๆกันเลยจ้ะพร้อมกันเลย เพราะว่าอายุรุ่นดาวคราวเดียวกันหมดเลยมาลูกมา coming มานี่ coming มานี่ มานี่มานี่ อ่ะอ่ะมานี่มานี่ ซาร่า มารี coming come to mama come to mama มานี่สาวน้อย สาวน้อยขี้ดื้อสาวน้อยขี้ดื้อ เอาอิจฉาอิจฉาจับคนเดียวไม่ได้ต้องจับหมดทุกคน อิจฉาใช่ไหมอิจฉาน้องใช่ไหม เอาเอาเอา น้องมันนี่ อันนี้น้องซาร่าอันนั้นแนนซี่ค่ะ ขี้ดื้อไอ้ไหน เมื่อนี่ ข้ามิ เดี๋ยวนะนิสัยบ่ดี ไปหากินนั่นสกปรก ข้ามิ มานี่มาเด่นพี่ มานี่ข้ามิ Come to mama มานี่ Come in Come to mama Come to mama Come to mama โอ้ยโอ้ยจะมาลุ้มแม่แล้ว โอ้ย นั่นอยากเล่นน้ำเขา น้องมานี่โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณ ที่ติดตามช่องของน้องๆนะจ๊ะ เดี๋ยวมาอัปเดตความวุ่นวายให้ดูใหม่จ้ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า อืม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 